น่ะสิแม่นได้บ่าวเตี้ยนี่แม่นี่แม่
บ่แม่นอันหญ้าติหญ้ามันติ
จัก
บ่แม่นดอกอุ้ย
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยหุ่น
เออ
แม
อุ้ย่ อุ้ย
นี่
เอา
เบิ่งเห็ดเผาะนี่
คืออยู่จังซี่
มันคือมาอยู่แบบนี้เอาเห็ดเผาะขอน
ฮะ
พูดอ่ะ
พามาหาเห็ดเผาะเด้อพี่น้องมื้อนี้
หาอยู่ทงบ่นี่
หาเห็ดเผาะอยู่ทงเอาบ่าวเตี้ยมาจิ้มเบิ่งนี่
นี่นะ
ดินแตกๆแม่น
นั่นเด้
โอ้
นั่นใหญ่สำนา
ไข่ใหญ่ๆอ้วนๆได้เนาะ ขึ้นมาเบิ่งมันจะไข่
แนมเห็นดูสวน
จ้ะ โอ้ย ไข่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ในป่าอ้อย
ปลาอ้อยปลาอ้อย
นี่นะสิแม่นอยู่นะนี่จังสิ เห็นไหม นั่นแม่นนี่ดี นี่แตกน้อยๆหนึ่งเด้
อย่างน้อยๆดินข้างใต้มันหลุม
แตกบ่ใหญ่ แตกบ่ใหญ่ดอกแตกน้อย
นี่เห็นหลายแตกอยู่นี่ เอานี่เดี๋ยว
ๆใส่ ป้าบ่าวเตี้ยบ่าวเตี้ยได้กำหนึ่งแล้วพี่น้อง
นั่น อย่าลืม
ใส่ ห้อยกระเจ้าหาคักเลยเนาะ
มุนหมดเอากำลังหู
ห้อยปัญหาโอ้นำกันแท้หมุนมืดอะโหลด นี่ต้นนี่เราจะห่มเพิ่น
แดง
นี่พี่น้องสาวนางเห็นเนี่ยมันแตกๆสาวนางเลยเคลียร์เบิ่งนี่ปลายมีดถือแตกเลยดอกเห็ด โอ้เสียดายดอกใหญ่เลยพี่น้อง แตกน้อยๆ อันแตกบ่ใหญ่แต่ว่าเห็ดดอกใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่ใหญ่บ่าวเตี้ยมาเบิ่งนี่ แม่นว่าแม่นบ่แม่นเห็ด พูดน่ะ ไข่ใหญ่ใหญ่ พี่น้องเบิ่งไกลๆก่อน เดี๋ยวสาวนางเอาทางนี้ก่อน บ่าวเตี้ยก็เห็นคือกันจ้ะทางพุ่น ห้องพี่น้องเบิ่งพุ่น เห็ดเผาะแม่พี่น้องจะได้ไข่ใหญ่แท้ คุณแม่จ้ะงามงามจ้ะ
นี่แตกบ่แห้งดอก
นี่ห้อยแตกๆนี่
นี่
พี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิแม่นเห็ดบ่
เด้จิ้มเบิ่ง แม่นบ่นี่เอา แตกบ่แห้งดอก แต่คิดว่าดินมันลมตั้งแต่
แม่นเห็ดบ่
แม่นบ่ให้ตัว กันละวะนี่
ไม่อยู่ลึกปานนั้นนะบ่าวเตี้ยแม่นบ่
พุ่น พุ่นแม่นอยู่
ดินโลมหมดเลยอยู่เลิกเนาะ
นี่ นี่หนึ่งอัน
ปาดไข่เห็ดแม่แต่สะออน
จังได๋อยู่ในเถอะ
สะออนแต่ไข่เห็ดนี่แหละ
เห็ดเป็นเห็ดเผาะหนังอยู่
แม่น
บ่แม่นเห็ดเผาะฝ้ายดอก
สะออนแม่
อู้ บ่ทันเหมิดอยู่
จังได๋เพิ่นไข่ใหญ่แท้ สาวนางว่าพุ้น
มีดจิ้มเตีย
เขาต้องมีเสียมหน่อย บ่าวเตี้ย เขาต้องหาเสียมหน่อย
มีแหละ มันเป็นมืออาชีพเห็ดเผาะ <laughs> เอา มีส่ำนั้นล่ะนั่น
บอกพี่น้อง
โอ้ อยู่อย่างเลิก
เป็นดินโลม ดินโลมอยู่ในป่าอ้อยพี่น้อง มันเลยเห็ดมันเลยดอกใหญ่
แม่นเด้ จักว่า คือหยัง นั่นเด้ นั่นเด้ นั่น
อุ้ย ขาวจูนพูนเลย
นี่น้อยแท้ <laughs> อ่ะ มีสองหัว
ขาวจูนพูนเลย
นี่จังสิเคลียร์เบิ่ง
นี่นะ สิแม่นได้บ่าวเตี้ยนี่แม่นี่แม่
บ่แม่นอันหญ้าติ หญ้ามันแตก จัก บ่แม่นดอก
โอ้ อุ้ย
โอ้ย โอ้ย พุ่น
เออ อุ้ย แม่ อุ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย
อย่าไปเหยียบว่าถุงเห็ด
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยจ้า พุ่น อุ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เคยได้หาเห็ดเผาะคักปานนี้จักเทื่อ
หลายปีแล้ว
แม่น กำลังปีนี้ล่ะพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้หลาย สุดยอดเลยจ้ะ
มันสิมีจักอันเท่านั้น
นี่แม่พี่น้อง ดินแตกๆนี่แม่
นี่ แตกมา
เอา มาเทียกินเบิ่ง
แม่นเลยล่ะ
แล้วนั่งว่า นั่น เห็ดกะคักอะ นั่น
นั่น
นั่น ตะไคร้บ่าวเตี้ย
เป็นสาม เอา สาม มันแก่ดอกบ่
จับ พาเบิ่งในเปียงบ่าวเตี้ย พาเบิ่ง
ไปเบิ่ง
พาเบิ่ง มันแก่ ให้มันอ่อน พาเบิ่ง ใช่ โอ้ย อ่อนอยู่เลย
อ่อนอยู่
เห็ดบ่ทันแก่ดอกพี่น้อง เห็ดกำลังออก นี่จะไข่ ได้สองไข่จ้าหม่องนี้ แตกบ่ใหญ่จ้า แตกน้อยๆ
นี่
มาบ่าวเตี้ยมาพิสูจน์เบิ่งนี่
แม่น นี่ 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 พี่เลย ไปจากพี่เลย นี่ นี่ นี่
อ่ะ
นี่
จิ้มมาเบิ่ง
เอาตัวไหนก่อน
นั่นละ ทั้งคุณละ เอามาเลย
แม่น
นั่น
แม่ <laughs> ตัวใหญ่แท้
โอ้ย เห็ดนี่
เป็นเส้นไปเลย
แม่นแตกเป็นเส้นมัน
หวังว่าสิบ่ทันแก่นะ
ยัง อ่อนๆ
หมดไป
ยัง
ใช่ อันนี้คือเห็น อ๋อ
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
พี่น้อง ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะ ป่นเด้อพี่น้อง ป่นเด้อ ป่นลวกผัก ป่นนี่แซ่บแซ่บ เห็ดเพิ่นนัวดี เห็ดอ่อนดีจ้ะ มาแล้วจ้าพี่น้อง กำลังลงฮ่มแรกเด้อจ้านี่ ฮ่มแรกก็ได้ป่นแล้วจ้า ไปหาฮ่มใหม่อีกเนาะจ้า
นี่ มาเบิ่งนี่
นี่
มันก็เหยียบไว้
บ่าวเตี้ยพ้ออีกแล้ว ไปเบิ่งกับบ่าวเตี้ยก่อนพี่น้อง
อยู่ลึกๆนี่ห้อยเขาเหยียบ
กำลังว่าสิไปฮ่มใหม่
นี่
ไหน
นี่ห้อยเขาเหยียบไว้ มันอยู่ลึกๆ
มันก็อยู่ลึกแท้บ่าว
พูดน่ะ
แม่นบ่
นั่น
โอ้ย คืออยู่ลึกแท้
จากห้อยเขาเหยียบ รถไถอันเขาไถไว้ติ เม่นเดียวนั่นล่ะ ห้อยเขาเหยียบอยู่สิ
ไถเห็ด
ขอหนังเด้อหม่องนี้
ฮ่มเดียวเด้อพี่น้อง ฮ่มแรก ฮ่มแรกแหกหมาน จอดรถลงมากับหมานเลยจ้ะ
สร้าง
โอ้ย เพิ่นหาจนว่าหมุน รถจอดอยู่พี่น้อง
ยังสิเกิด
ใส่ ยัง เกิดยัง
นี่เห็ดหรือผักบุ้ง
จัก
ผักบุ้งเหรอ
สะออนแต่ดอกเห็ดเพิ่นใหญ่ดี เนาะ ไข่ใหญ่คัก
สิกินปุ๋ยอ้อยบ่
นี่ อันนี้แตกหยังบ่าวเตี้ยนี่ ห้อยเหยียบติ
ห้อยเหยียบ
ใส่
นี่ว่ามันแม่นเบิดมัน จักมันสิมีจักอัน ที่ดึงเห็นขาวเห็นเป็น แวบ จักอัน
ตัวนี้ก็แม่นบ่ ตัวนี้ อ๋อ หม่องนี้คือไข่บ่ใหญ่บ่าวเตี้ย
นั่นล่ะ มันอยู่เทิงๆ มันบ่ได้ลง
ตัวนี้คือไข่น้อยๆ แถวนี้ไข่น้อย
มันบ่ได้มุดลงไปล่าง
นี่พี่น้อง นี่ โอ้ แดดส่อง นี่ นี่ก็แม่นจ้ะ แดดนี่
ทางนี้ก็สิว่ามันแม่นอยู่เด้ เอาตัวไหนก่อน
เอาเลย
เอาตัวนี้ก่อน เอา หยิบเอา
นี่ไข่หน่อยก่อน นี่ก็ไข่
มันแตกห้อยใหญ่กว่าหมู่ เอา อึ๊บ สอง
ตัวนี้แตกใหญ่กว่าหมู่นี่ มีจักไข่
เห็ดเผาะหนังเนาะ
แม่น
ที่มันสิมีเห็ดเผาะฝ้ายนำนี่
ตัวนี้สิแม่นหนังอยู่ดอกนี่
หนัง
เห็ดเผาะหนัง
มีส่ำนั้นนี่
จ้ะ เออ งามอยู่
โอ้ ตัวนี้คือเป็นเน่า
ไข่ใหญ่
คือเป็นสีเน่าๆ มันถืกเด้อ
บ่แม่นอันเที่ยขึ้นมาตากแดดไว้บ่
บ่ บ่ อยู่ในดินอยู่ มันสีเทา มันอายุสิ เนาะ มันจะมีละหมด ก็โศกไปเบิดเลย
แต่กำหนึ่งจ้าหม่องนี้ นี่นะ
เออ
ใส่เขี้ยววะ
นั่น
เห็นบ่ โอ้ ไป ตะไคร้นั่นคือไงจ้ะ
สาม นั่น อันนี้ได้อยู่ ข้างชั่วโมงอยู่ นี่ เบิ่งเห็ดเผาะนี่
คืออยู่จังซี่
มันคือมาอยู่แบบนี้ เอา นั่นน่ะ
คือมาขอนกันอยู่จังซี่
นั่น เห็ดเผาะขอน
อุ้ย กองกันอยู่เลยสิ
นั่น เอา ให้จักอัน
เก็บ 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 เก็บ
หนึ่งอัน สอง สาม สี่ ห้า หก
หมดยัง
ไข่ใหญ่สิ
ไข่
หกไข่
มีอีกบ่ข้างนี้มีอีกบ่
บ่ นั่นแหละมีหกไข่
จ้าพี่น้อง โอ้ยเนาะ พออีกบ่ล่ะจังสิ หาเบิ่งมาเที่ย ต้องมีหมู่ละ ต้องเป็นหมู่กัน
นี่นี่นี่
โอ้ย คือน้ำเหงา
มีจักอัน
พี่น้อง นี่น้ำเหงาอ่อยเลยนี่ มันจะไข่ โอ้ย ไข่มัน
สามไข่ละ ผู้เพิ่นมาหาทีแรกคือได้คัก
เนาะ
คือหลายเพิ่นเลย
อันนี้เพิ่นมาหาจนว่าหมดหมดแล้ว
มานำก้นเพิ่น
น้ำเหงาอ่อยเด้อพี่น้อง สาวนางบ่เห็นเห็ดดอกพี่น้อง มีแต่บ่าวเตี้ยเพิ่นเห็น อ่อยๆ
พูดน่ะ สามไข่
<laughs> งามเนาะ เออ สะออนเห็ดเนาะจ้ะ งามค่ะ อ่อนดีคักเด้อจ้ะนี่ อีกแล้ว
เบิ่งมันนี่สิมีจักไข่ ทางในก็มีเด้ อยู่จังซี่ล่ะนี่
โอ้เนาะ
เห็ดเผาะหนัง
มันแตกบ่บ่เสีย
คือแตกแนมเห็นดอกเดียว นั่น อันนี้อันน้อยมัน ผมไว้ ถ้ามันเกิด แนมเห็นดอกมันเป็น เอ้า มองแล้วสลัด
หาไปหามาก็หมานแล้วเด้อจ้า พี่น้อง หลายแล้ว นี่จ้ะ ได้ครึ่งโลแล้ววะ นี่ครึ่งโล เต็มต้นไม้เลยพี่น้อง
เป็นหยังคือจังบ่บิน
จับแซวเลยพุ่น
ตุ้มมุงติง
จอบอีหยังล่ะ
<laughs> หันหน้าไปทางเดียวกันเด้
แม่น
ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ ตื่นเฮาบ่เห็นเฮาจอด
เออ ไปแล้ว